สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานนี้นะคะครูซาร่าก็ได้มีโอกาสเข้าเรียนในคอร์สของมนุษย์เนรมิตคุณก็เป็นได้นะคะ กับโค้ชวาสนานั่นเอง ได้ห้าคัมภีร์มาค่ะทุกคน เป็นห้าคัมภีร์ระบบกุญแจไขความสำเร็จ โอ้โห บอกเลยว่าไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ คัมภีร์ที่ว่านั้นนะคะ ก็จะมีคัมภีร์ดินค่ะ คัมภีร์ดินคือการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงนะคะ คนที่ผ่านอะไรต่อมีอะไรมาเยอะแยะมากมายเนี่ย เขาจะมีความหนักแน่น จิตวิญญาณของดินคือความหนักแน่น นะคะ จะทำอะไรมันต้องหนักแน่น มีกฎมีระเบียบอะไรต้องหนักแน่นอย่าอ่อนปวกเปียก ซึ่งมันจะเสียระบบการปกครองนั่นเองเนาะ และทุกๆคัมภีร์นี้นะคะ มันก็จะเป็น ภาวะของผู้นำที่จะต้องมีนั่นเองนะคะ คัมภีร์ต่อไปคือคัมภีร์น้ำนะคะ หมายถึงความเด็ดเดี่ยว เยือกเย็นสุขุม มีสมาธิ มีสติและมีปัญญา หัวใจของเขาหรือวิญญาณของเขานะ ก็คือความยืดหยุ่น น้ำย่อมไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ น้ำอยู่ในแก้วก็เป็นรูปแก้ว น้ำอยู่ในขวดก็เป็นรูปขวด ดังนั้นนะคะ คนที่มีความยืดหยุ่นจะอยู่ได้ทุกๆที่ทุกๆสถานการณ์ ไม่ใช่แข็งกร้าวในสถานการณ์ที่มันคับขัน เราต้องยืดหยุ่นได้นะคะ บางอย่างนะคะ คือมันแข็งเกินไปก็อยู่ไม่ได้ บางอย่างอ่อนปวกเปียกเกินไป หรือบางสถานการณ์ออกปวกเปียกเกินไปก็อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมคะ คัมภีร์ไฟค่ะ เป็นคัมภีร์ที่คุณจะต้องจุดไฟ ใฝ่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ และ วิญญาณของไฟก็คือความมุ่งมั่น ความมี passion ความมีเป้าหมายจะทำอะไรต้องให้สำเร็จ ดังนั้นคุณจะต้องจุดไฟนะคะ ให้กับตัวเอง ถ้าไม่มีไฟมันจะอ่อนปวกเปียก มันจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้อยู่ไปวันๆนะคะ ซึ่งมันจะ บรรลุเป้าหมายได้ยากมากๆ หรือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เราต้องมีไฟในการขับเคลื่อน มีพลังในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะ อ่ะมุ่งไปสู่จุดหมายที่วางไว้นั่นเองเนาะ คัมภีร์ที่สี่นะคะ ก็คือคัมภีร์ลมนะ คัมภีร์ลมเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวใช่ไหม ลมมีการพัดไป มีการพัดมา แล้วก็ พลังของลมเนี่ยจะเป็นพลังที่หนักแน่น ไม่ว่าคุณกำลังจะรุกอยู่เนี่ย คุณจะต้องรับได้ และขณะที่คุณกำลังรับอยู่ คุณก็จะต้องลุกได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็วิญญาณของลมก็คือการเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ เพราะว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรคงทนถาวร ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ วันนี้กับพรุ่งนี้ เดือนนี้กับเดือนหน้า มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่งอย่างเนาะ และคัมภีร์ที่ห้า คัมภีร์แห่งความว่างเนาะ ความว่างนะคะก็คือเราอย่าไปยึดติดกับอะไร มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น มีคนบอกไว้ว่าเป้าหมายให้เขียนไว้บนหินผา ส่วนวิธีการให้เขียนไว้บนผืนทรายเพราะว่าวิธีการ มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ลบทิ้งแล้วเขียนใหม่ได้ อันนี้ค่ะมันคืออย่าไปยึดติดกับวิธีการ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะว่าบางสถานการณ์บางยุคบางสมัยมันใช้วิธีเดิมๆไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนกลยุทธ์นั่นเองนะคะจิตวิญญาณของความว่างคือความสุขอืมอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางอะไรที่มันทำทู่ซีทำต่อไปมันไม่สำเร็จก็ ปล่อยคิดใหม่เขียนใหม่ทำใหม่นะคะสรุปแล้วคือดินน้ำลมไฟเนาะ มันก็จะเป็นธาตุที่อยู่ในตัวของเราทุกคนเราจงดึงธาตุแต่ละธาตุมาใช้ในแต่ละวาระแต่ละสถานที่แต่ละโอกาสแต่ละสถานการณ์ให้เหมาะสมนั่นเองนะคะโอ้โหบอกเลยว่าคีย์นี้แพงมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณโค้ชวาสนามากๆเลยนะที่ เอ่อ โอ้เป็นจิตผู้ให้จริงๆได้นำคัมภีร์ทั้งห้าคัมภีร์นี้มา มาส่งต่อมาสอนให้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะ